ปิ้งปิ้งปิ้ง
สวัสดีค่ะ
อ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> ทำไมบทหมดไวยัง
วันนี้เรามาอยู่กันที่ CP Cactus นะคะ อยู่ที่โพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ
ท่าบัวท่าบัว
ทางเข้ามาจะยาก ไม่ใช่ก็ไม่ยากแต่ว่ามันลึกนิดนึง แต่ว่าเข้ามาแล้วแบบอัศจรรย์ใจมาก ดูสิ
อาดา
ดูนี่สิ อยากได้อันนี้อะ
อยากได้ทุกอันเลย
นี่อยากได้อันนี้ที่มันมี
อยากได้อันนี้ด้วย
ที่มันแบบดอทฟูฟู อันนี้ดอทฟูกว่าอันนี้ นี่
เป็นอย่างนี้นะครับคน
โอ้ เขาเรียกว่าอะไรอะบอกหน่อย แล้วก็อันนี้สีชมพูนี้เราก็ยังไม่มี
ครับเราไม่มีสักต้นหนึ่งครับในเนี้ยเราไม่มีสักต้น <laughs>
ดูสิมันใหญ่มาก แล้วก็มีอีกหลายโรงเลยนะ ใครว่างมาเที่ยวกันได้ สีดอกสวยมากเลยอันเนี้ย มีแอสโซด้วยนะ
ไหนพาชมหน่อยครับ คุณโบพาชมหน่อยครับ
อันนี้เป็นแอสโซ แต่ว่า เน้นยิมโนมากส่วนนี้ ยิมโนสวยเยอะแยะไปหมดเลย เขาขายยกกระบะด้วยนะ พี่มาแก้ตัวนี่ไหมล่ะเนี่ย ที่พี่ทำตายไป
กระบะเท่าไหร่
20,000 ขึ้นไป
<laughs>
พี่มาแก้ตัวนี้ไหมล่ะพี่ทำตายไปแล้วอะ ที่พี่นิกให้อะ
ที่คุณบอกให้เอาไปไว้ข้างนอกตากแดดนะ
ที่พี่ทำตายไปอะ
ประมาณเท่าไหร่นะครับตอนนี้
ที่เขาบอกว่าประมาณ30,000
30,000
ได้
Daydream
Daydream
ด่างนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
ก็ดูกระถางน้องดีต้องสวยกว่าคนอื่น
<laughs> ไม่ใส่หรอกบางทีก็จับไม้นะก็ใส่ไปก็ตาม
อย่าง LB เขาก็เล่นพูเยอะ
LB ภูเยอะใช่ไหมฮะ
17 พูมาเนี่ยพู
17 ภูโอ
นี่พูแทรก้ มาฟูบิดไงมันออกมา
พี่ลองกระซักกระถางพี่ลองสักกระบะไหมล่ะ อันนี้เป็นอีกโรงหนึ่งนะคะ ที่ไม้ใหญ่ สวยมาก อันนี้สวยไม่เคยเห็นเลย อะไรไม่รู้
เดี๋ยวคุณโบพาทัวร์นะครับ
อันนี้ก็สวย อันนี้ต้องแพงแน่ๆนะ
<laughs> โอ้ นี่เรามาดูอันใหญ่ๆกันดีกว่า
ก็สวย ที่อันนี้มีต้นแปลกๆด้วย
นะครับ
พันธุ์ที่ยังไม่ได้ถูกจำหน่ายครับเป็นพันธุ์
มันคืออะไรอะคะ
ก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่า
ผมก็คิดว่า ยังไม่ได้ทำจำหน่ายมันก็เริ่ม
อันนี้เหมือนบอลลูนเลยอะ
อันนี้คือม้าครับแผงคอม้า
มา อ๋อ
เป็นม้าที่มีเสน่ห์มากเวลา เขาขึ้นดูถนนเขา ดูไงไม่เบื่อครับเป็นแผงคอม้าด่าง
นี่นะฮะ
อืม
อืม
มีแค่แผงคอม้าม่วงจะดูแบบเป็นมีเสน่ห์
อืม
จะ
อืม
ดูเหมือนคริสตัลที่เขาร้อยคริสตัลร้อยอะนะ
อืมอืม
อืม
เราเอามาห้อย
อืมอืมอันนี้คือคริส
ตัวนี้เป็นคริส
อ๋อ
แต่แผงคอม้ามันก็ราคาถ้าด่างมันก็สูงหน่อย
ไหนคริสด่างคริสด่างคริสด่าง เออ
อืมอืม
คริสด่างคริส ด่าง
คริสด่าง แดงเลย
ดูดิสวยมากเลยอะกระถางก็สวยบ้างสีบ้างก็สวย
นั่น
ดูดิ
นั่นเนี่ย
ดาถึง
<laughs> ตาถึงครับเงินไม่ถึง
เงินไม่ถึง
เป็นอะไรประมาณ7-8 หมื่นครับตรงนี้
นี่ดูดิพวกเนี้ย
7-8 หมื่น
พวกนี้เท่าไหร่
ไหนต้นไหนแพงสุดครับพี่
แพงหมดอะ
เอาพี่ชี้แพงๆให้ดูสักหนึ่งต้น
แต่อันนี้สีสวยมากเลยเหมือนชานมอะ
ไหนคุณพี่ชี้พาไปดูต้นแพงๆหนึ่งต้น เอาแพงแบบจัดๆเลย จัดๆเออ
จัดก็น่าจะ ตรงนี้คือ
อันนี้อ่ะ
80,000ครับตรงนี้
อันนี้ 80,000
แต่กระจองแล้วครับตัวนี้จองแล้วครับ 80,000 เขาจะมีสูตรแบบนี้อ่ะ
อ๋อจองแล้ว 80,000
โชะ
โอ้คุณจะซื้อไม่ได้เนี่ยเขาจองแล้ว
ที่จองแล้วครับตอนนี้
อืม
เออโธ่เอ้ย
ถ้าไม่มีคนจองนะ
จีนจองแล้วครับ
อืมเราก็ไม่มีเงินอยู่ดี
ก็ไม่ <laughs>
<laughs> ก็ได้กันมาแล้วนะครับ2 พอต
เราจะ สองกะสองชาม
<laughs> เขาเรียกว่าพอตอันเนี้ย นี่
เดี๋ยวคนหลังกล้องจะเป็นคนเพาะให้นะคะ
<laughs>
แล้วก็จะซื้อให้ด้วย
เดี๋ยวเราจะไปตีราคากันว่า2พอตนี้เท่าไหร่นะครับให้ท่านผู้ชมทาย เดี๋ยวคุณประเมินก่อนทายก่อนว่าเท่าไหร่
500
2อันน่ะเหรอ
อันละห้าอันเนี้ย500อันนี้สัก300
โอเคไปดูกัน
ราคาเดียวกันเลย
<laughs>
เอาเหรอคะ แต่ว่ามันความเยอะมันไม่เท่ากันน่ะ
ไปเถอะไม่ถึง
ไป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 ลอง ไป
เราคิดว่านะ
นี่เต็มเลยนะครับ
พี่ถ้าพี่แยกออกมาได้แล้วอะเอา แบ่งไปให้แจ็คหน่อยแจ็คชอบเลี้ยง
นั่นแน่ ไปครับเดี๋ยวคุณโบพาไป จ่ายตังค์ ใครจ่าย ใครจ่าย
เขาจ่ายก็ได้
<laughs>
เราซื้ออันนี้ไปค่ะ
เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เช็คบิน
500 บาท
<laughs> ใครปลูก
ให้พี่ก๊อฟให้พี่ก๊อฟปลูก
<laughs> ใครปลูกนะ
พี่ก๊อฟ
ใครนะ
ฉันซื้อพี่ก๊อฟปลูก
<laughs>
ฉันซื้อพี่ก๊อฟปลูกห้ามตายทักต้นเดียว